ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบส่องเจ็ดไอดอลคนดังเกาหลี เอาชนะความลำบากจนประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเรื่องลำบากมากแค่ไหน แต่ก็ไม่เคยย่อท้อหรือว่ายอมแพ้ เอาชนะอุปสรรคในชีวิตพิชิตความฝันได้ มาดูเรื่องราวที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนครับ คนที่ หก มินยุนกี แรปเปอร์มาเทสมาชิกวง บี ที เอส ประสบความสำเร็จอย่างมากในปัจจุบัน แต่เชื่อไหมครับ ตอนวัยรุ่นเขาหาเงินได้เพียง หกสิบห้า บาทต่อวัน ชูก้าต้องเลือกระหว่างการทานบะหมี่ในราคา หนึ่งพัน วอน และนั่งรถบัสกลับบ้าน หรือจะทานบะหมี่ในราคา สองพัน วอน และเดินกลับบ้านด้วยขาของตัวเองเป็นเวลา สอง ชั่วโมง แถมตอนที่เซ็นสัญญากับ Big Hit แล้ว เขาก็ยังทำงานพาร์ทไทม์เป็นเด็กส่งของ เพื่อหารายได้ในการใช้ชีวิตแต่ละวันอีกด้วย คนที่ห้า ฮันโซฮี นางเอกสาวย้ายมาอยู่โซลตอนอายุ ยี่สิบ เพื่อเริ่มต้นเส้นทางการแสดงของเธอ เนื่องจากตอนนั้นเธอแทบไม่มีเงินเลย และพ่อแม่ก็ไม่มีเงินให้เช่นกันในเวลานั้น หลังจากที่เธอเป็นที่รู้จักในโลกออนไลน์ ฮันโซฮีก็ได้มาเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอเพลง Tell Me What to Do ของ SHINee หลังจากนั้นเส้นทางอาชีพของเธอก็พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว มีผลงานการแสดงซีรีส์ตามมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงในตอนนี้ คนที่สี่ คิมแทฮยอง หลายคนคงจะคุ้นเคยกับการเลี้ยงดูและชีวิตที่ผ่านมาของวิชวลแห่งวง บี ที เอส เขาเติบโตในชนบทและคิดว่าโตมาต้องเป็นชาวไร่ชาวนาเหมือนกับพ่อแม่ เพราะพ่อแม่ของเขาทำงานในฟาร์มอย่างหนัก ยายของเขาจึงเป็นคนที่ให้การเลี้ยงดูวีมา แทฮยองเริ่มค้นพบความรักที่มีต่อดนตรี เมื่อเขาเรียนแซกโซโฟนและเต้น จากวันนั้นจนวันนี้ วี บี ที เอส มีพร้อมทุกอย่าง กลายเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลอย่างมากในตอนนี้ครับ คนที่สาม พักโบกอม แม่ของพักโบกอม เสียชีวิตตั้งแต่เขายังเด็ก ทำให้คุณพ่อต้องเลี้ยงเขาและพี่น้องอีกสองคน ครอบครัวของเขาถูกฟ้องล้มละลาย เมื่อตอนที่โบกอมมีอายุเพียง ยี่สิบ ต้นๆ ในตอนนั้นโบกอมเล่นเปียโนและมีความฝันว่าอยากจะเป็นนักร้องและนักแต่งเพลง แต่ท้ายที่สุดก็ตัดสินใจเข้าสู่ทางการแสดง และประสบความสำเร็จในเส้นทางอาชีพนี้ กลายเป็นขวัญใจของสาวๆหลายคนไปแล้ว คนที่สอง อีจีอึน ต้องบอกว่าครอบครัวของอายุลำบากมาก จนเธอกับน้องชายต้องแยกจากพ่อแม่ อาศัยอยู่กับยายในห้องเล็กๆ เป็นเวลากว่าหนึ่งปี สมัยม.ต้น เธอพยายามเข้าร่วมการแข่งขัน และการออดิชั่นต่างๆ จนกระทั่งออดิชั่นผ่าน และได้เซ็นสัญญากับกาเกาเอ็ม ตอนอายุ สิบห้า นับตั้งแต่นั้นมาเธอก็ได้ออกซิงเกิล อี พี และอัลบั้ม รวมถึงจัดคอนเสิร์ตให้แฟนๆทั่วโลกชม อีกทั้งอายุก็ยังเป็นนักแสดงอีกด้วย ปัจจุบันอายุคือหนึ่งในตัวท็อปของวงการไปแล้วครับ คนที่หนึ่ง พักชินฮเย เรื่องราวของนางเอกสาวค่อนข้างไม่เหมือนใครครับ เพราะถึงแม้ครอบครัวของเธอจะฐานะไม่ดี แต่ว่าพวกเขาก็ตัดสินใจย้ายไปที่โซลเพื่อสนับสนุนอาชีพของลูกสาวในฐานะนักแสดง เธอเป็นดาราเด็กที่มีชื่อเสียงอย่างรวดเร็ว และเธอก็ได้รับบทบาทที่หลากหลายเมื่อโตขึ้น ซึ่งผลงานทั้งหมดล้วนประสบความสำเร็จ พัคชินฮเยยังคงสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองอย่างต่อเนื่อง และไม่ต้องสงสัยเลยว่าเธอเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในวงการครับ